สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาวไทยวันนี้อยู่กับผมใจร้าววันนี้เราจะมาพามา พบกับมวยคู่เอกที่ทำให้โลกต้องสั่นสะเทือนในช่วงมวยไทย 7.5 สี ฝ่ายแดงเป็นผู้ที่ ล้มหมีมาได้แล้ว นั่นก็คือสมศรีฆ่าหมีด้วยมือเปล่า น้ำหนักตอนนี้500 ปอนด์ ปีนี้เข้าช่วง 80 แล้ว 80 นี่ไม่ใช่อายุนะเป็นน้ำหนักก็ วันนี้สมศรีมาในชุดของ วันพีช ก็มาดูกันว่าลวดลายของสมศรีนั้น จะแพรวๆเท่ากับรอยเสือข่วนตรงพุงหรือเปล่า ก็ มาถึงสมศักดิ์ฝ่ายน้ำเงินสมศักดิ์หวังกระแทกคาง น้ำหนัก200 ปอนด์ ก็ตามชื่อวันนี้สมศักดิ์น่าจะต้องหวังกระแทกคางอย่างเดียวก็ตอนนี้ก็ปาเข้าไปแล้วว่า50แต่50นั้นไม่ใช่นะครับ50นั้นคืออายุหน้า ก็เดี๋ยวมาดูกันว่าคู่นี้นั้นจะออกมาเป็นอย่างไร
เอาเริ่มแล้วครับเอาสมศักดิ์ต่อยหมัดขวาสมศรีหลบได้ครับต่อยด้วยหมัด1-2ครับทีบหนึ่งทีครับโอ้โหครับดูเชิงกันดูครับดูเชิงครับเอาสมศักดิ์ชักแล้วหลบได้ครับโอ้โห ตูดตูดตูดโอ้โหต่อยรัวๆครับเอาหลบได้ครับ เอาไงสมศักดิ์ต่อยสมศรีหลบได้โอ้โหชกโอ้โหคู่นี้ชกกันมันมากเหมือนเกลียดกันมาตั้งแต่ชาติบางก่อนครับซัดกันไม่หยุดจริงๆครับอ้าวชกอีกโอ้โหแม่งแลกกันทุกหมัดต่อยอ้าวตบแม่งเดินจากต่อยเริ่มเป็นตบแล้วเริ่มต่อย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  ต่อยทีบอ้าวไปบินเลยครับบินไปเลย โอ้โหชนะแล้วครับตอนนี้เราได้ผู้ชนะครับเอากรรมการมาจากไหนเนี่ย